คว้าตั๋วเลื่อนชั้นในศึกฟุตบอลไทยลีกนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ เป็นนครศรียูไนเต็ดนะครับ เข้ารอบไปรอชิงซีมาได้ก่อนด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูในเก้าสิบนาทีในเกมวันนี้ครับ รายชื่อทั้งสองทีมออกมาแล้วนะครับระบบ สี่ สาม สาม ของระยอง เอฟ
บุสินชัยกิจอินบุญส่งให้สัญญาเริ่มเกมนะครับ อยุธยายูไนเต็ดในชุดแดงนะครับขณะที่เจ้าถิ่นอยู่ในชุดเข้มนะครับเปิดเกมขึ้นมาเนี่ย เปิดเกมยาว ยอดรักให้บอลมาตรงกลางกับราฟาเอลกายโดให้บอลแรกถึงลวินโมอองพาบอลไปสุดเส้นตรงนี้ครับพยายามที่จะพาบอลเข้าไปในกรอบ ไหลขึ้นกลับมาที่กายโดเปิดซ้ายโค้งโค้งออกหลังไปเลยครับ สำรองของ ทรูแบงคอกยูไนเต็ดนะครับ ทุ่มมาของวรุษตรงนี้ถูกบ่งทิ้งออกมาได้เก็บแถวสองครับราชาเข้าซ้ายลองยิง
อาวุธ
บอลเปิดแต่มุมเข้ามาโอ้ยังอยู่ในกรอบของอยุธยายูไนเต็ดอยู่นะครับวสุศิวกิจให้มา รวินโมอองพลิกเข้าขวาลองซัดดูบดไปหน่อยแล้วไปตรงตัวอนุสิทธิ์เติมมีครับ บอลทุ่มโดยยอดรักแทนเมืองรักครับบ่งตั้งแล้วยิงด้วยซ้ายครับโอ้แล้วมีฉลับปัดทิ้งไม่ได้ครับอนุสิทธิ์เติมมีโอ้ตามเก็บตกตรงนี้เนี่ยกลับมาที่ระยองอีกครั้งหนึ่ง เตะมุมครับเปิดลูกนี้บอลโค้งแล้ว หนึ่งศูนย์ ครับได้ประตูขึ้นนำแล้วระยอง เอฟ ซี จากชูดาป้า
โอ้โหแล้วเป็นสกอร์ที่ต้องการครับแล้วก็เป็นเจ้าเวหาคนเดิมครับเทียโก้ชูลป้า หลังจากที่ระยอง เอฟ ซี เนี่ยบุกกดดันอยู่นานนะครับแล้วเปรียบนะครับ ดูกันอีกครั้งครับลูกเปิดของกายาโดครับโอ้โหนี่ขึ้นมาโฉบ ส่วนสูงนี่มากกว่าใครครับตรงนั้นนี่ผู้เล่นสีแดงนี่โอ้โหสี่ห้าคนนะครับ ไม่ถึงบอลครับเป็นชูลป้าจะถึงบอลก่อนครับ
โอ้แล้วป้องกันยากด้วยนะครับลูกเปิดของราฟาเอลกายาโดได้โค้งเข้าหาประตูเห็นเห็นเลยครับ
ครับ
สุดๆไปเลยครับ
ครับ
เตียโกชูลาครับโดยชยธรเทพสุวรรณวรนะครับเปิดด้วยขวาบอลเข้าไปในกรอบแล้วได้ยิงตรงนี้ไม่ตรงกรอบครับได้จบเหมือนกันเอาเป็นคนเดิมนี่แหละครับราฟาเอลกายาโด แล้วเหลี่ยม เปิดมากกว่าจังหวะเตะมุมด้วยนะครับโอกาสที่จะโค้งเข้าหาประตูได้เลยเหมือนกันครับ แล้วติดเซฟแล้วยิงอีกที สองศูนย์ เลยครับโอ้โหจากชูลป้าเจ้าเก่านี่แหละครับ
โอ้โหต้องบอกว่า เป็นคนเดิมนะครับเทียโก้ชูลป้า นี่ครับ
ลูกเล่นของราฟาเอลกายาโดดูครับจังหวะยิงนะครับลูกนี้ครับยิงไปแล้วปัดออกมาแล้วโดนซ้ำเนี่ยครับ
เหลี่ยมวิถีนี้เข้าหาประตูอยู่แล้วครับลูกยิงของกายาโดนะครับคือตัดสินใจยิงนะครับ ปัดมาปุ๊บแล้วก็เจอ ชุลป้านี่
ชัยธร ณัฐวุฒิสุขสุ่มครับคืนมาที่ณัชชาพรหมสมบูรณ์แทงบอลไปซ้ายครับ อังเดลุยไลเต้ จี้เข้าหาด่วนกับนภัสให้มาพื้นที่เปิดแล้วยิงซ้ายตรงนี้ติดบล็อกครับยังได้อยู่แต่ว่าจับบอลเล่นต่อไม่ได้ครับ
โอ้จังหวะจะยิงของณัฐวุฒิสุขสุ่มนะครับ
ลูกตั้งเตะของระยองเจ้าถิ่นเปิดบอลขึ้นซ้ายครับตรงนี้ ดูบอลแรกลงได้สวยนะครับลวินมอง เปิดโค้งมาถึงราฟาเอลกายโดดูดบอลแรกขยับแล้วเข้าขวาลองยิงดูฉีกเสาไกลต้องปัดแล้วมีโอกาสได้ของบอลต่อนะครับแต่ว่าถูกจับลำหน้าไว้ก่อนครับลวินโมออง
จังหวะจะสิบเก้านะครับอัศวุฒิช้างทองถูกถอดออกไปครับ
บอลยาวของเจ้าถิ่นครับชุลป้ามีโอกาส โดนขวางยังได้อยู่ราฟาเอลกายโดเล่นกับชุลป้าบอลสุดท้ายเข้ามืออนุสิทธิ์เติมนะครับตรงนี้ครับ กิจพรมต้องเคลียร์ทิ้งเลยครับเป้าหมายคืออังเดลุยครับ อังเดลุยให้มาในพื้นที่แคบๆตรงนี้นพคุณยังมาเร็วครับ
ออกมาถึงบอลก่อนนะครับนพคุณ นี่
แถวสอง ชัยธร มุซาซาโนะทำทางไปแล้วนะครับชัยธรยังไม่ให้เปิดโค้งเข้าไปวัดในกรอบแล้วได้มงตั้งตรงนี้มีโอกาสได้ยิงไล่ไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อสองจากเจ้าเปาโลครับ
โอ้นี่ครับการแก้เกมของอยุธยาเป็นผลนะครับส่งเจ้าปอโลลงมาครับแล้วก็สุดท้ายเจ้าตัวเป็นคนทำประตูได้นะครับเอาครับประตูที่ต้องการของทีมเยือนมาแล้วระยองเนี่ยประตูที่สามไม่มาครับแล้วก็ ด้วยรูปเกมเนี่ยยังไงอยุธยาก็ต้องเปิดเกมรุกอยู่แล้วครับ บอลของเชลทอนให้อังเดร ดูเตเต้มงกลับมาเจ้าปอโลชาร์จเข้าไปครับ
เกมจะสวนของเจ้าถิ่นมาแล้วครับราฟาเอลกายโดออกไปซ้ายลวินโมอองขยับแล้วครับจี้เข้าหากรอบลวินโมอองมีโอกาสได้ซัดดีฉลับแต่ว่าเข้ามือของอนุสิทธิ์เติมมีครับเซฟจังหวะแรกก่อนนะครับ ราฟาเอลกายโดเกมสวนมาแล้วครับเรียไมโตะแทงออกมาขวาเจษฎาบาชารีจี้เข้าหาพยายามที่จะไปโดนบล็อกเร็วยังไปได้ต่อเจษฎาโดนสไลด์ตรงนี้ครับผู้ตัดสินให้เกมไหลต่อเดี๋ยวไมโตะโยกเข้าซ้ายซ้ายแล้วพยายามที่จะยิงแต่ว่าโดนเหลี่ยมไม่ดีครับ
โอ้โหจังหวะนี้เนี่ย
บอลทุ่มของยอดรักทุ่มมาตรงนี้ยังติดอยู่ บ่งหนุนเข้ามาอีกทีครับ ยังติดวรวุฒิ บอลอยู่ในกรอบชุลมุนอยู่ตรงนี้ราฟาเอลกายโดซัดลูกนี้ไม่ตรงกรอบ ขึ้นต่อได้ทาง YouTube เอ็ม วี ที ทู เอช ดี นะครับในช่วงต่อเวลาพิเศษ แล้วผู้ตัดสินก็เป่า จบเกมเลยนะครับเป็นระยอง เอฟ ซี นำอยุธยายูไนเต็ดอยู่ สองหนึ่ง นะครับ เสียทร เปิดมาตรงนี้ชกออกมาได้แล้วยิงลูกนี้ข้ามคานออกไปครับ เกือบโดนเจ้าบอลโลฉกเหมือนกัน บอลยาวของระยองครับเปิดขึ้นมา เปิดมาถึงอนุสิทธิ์เติมมีแล้วไม่กล้าเล่นเลยครับอนุสิทธิ์อ้าวแล้วเกี่ยวลูกนี้ของเจษฎาบาชาลีเรียบร้อยเลยครับโอ้โหตีเสมอ สองสอง สกอร์รวมกลายเป็นว่าพลิกขึ้นนำ สี่สาม ครับ
โอ้นี่เป็นโอ้ หลาย story เหลือเกินครับเกมนี้ครับจังหวะนพคุณครับตัดสินใจออกบอลแล้วดูครับคือปล่อยกันหมดเลยครับอนุสิทธิ์โหม่งก็ไม่ดีครับชูป้าใช้ความใหญ่แล้วนี่ครับจมูกไวมากครับเลือกดีทีเดียวครับเพราะจังหวะที่อนุสิทธิ์เนี่ยออกมาแล้วครับ ก็นับว่าเป็น assist ของชูรป้าด้วย
เจษฎาดวลกับมุซาซาโน่มุดมาตรงนี้ครับของมุซาซาโน่ได้เปิดมาหน้าประตูยังติดอยู่ครับ บีบเก็บบอลได้ต่อครับอยุธยายูไนเต็ดแล้วเปิดโค้งเข้ามาได้บอลบอลข้ามคานออกไปครับโอ้โหจังหวะจบของเจ้าบอลโล วางขวามาตรงนี้ยังติดอยู่ติดชูรป้า จิรายุ ย้อนไปขวาที่ภัคพล ภัคพลเปิดย้ำเข้ามาอีกครั้งหนึ่งแล้วรับติดมือเลยครับนพคุณขัดตุน
วันนี้ถือว่าทำหน้าที่
เทน บังบอลแล้วเปิดให้กับเรียวมาอิโตะใช้ความเร็วครับแล้วได้ด้วยนะครับ อิโตะ ด่วนกับยุทธพงศ์ศรีละครครับเรียวมาอิโตะโยกอยู่โยกแล้วเผาเวลาไปได้ด้วยแล้วให้มาตรงนี้เปิดพื้นที่ให้กับเจษฎาบาชลีเจษฎาเข้าขวาเข้าขวาแล้วยิงเลยแล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โหสี่ประตูต่อหนึ่งจบได้อย่างคมกริบเลยครับเจษฎาบาชาลี
โอ้โหเป็นฮีโร่ของระยองอย่างแท้ครับตัดสินใจยิงแล้วก็ อนุสิทธิ์เติมมีก็ถือว่ามีความผิดพลาดด้วยครับจังหวะนี้ครับนี่ครับไปเหมือนจะไปกาดจังหวะบอลตกนี่ผิดจังหวะนะครับ นี่ครับเจ้าตัว รู้เลยครับแบบนี้รับไปเต็มๆด้วยครับ
ลูกลูกตกแล้วพุ่งแรงมากเลยครับพล
ครับ
เลือกหยอดไปลุ้นเอาในกรอบ เจ้าบอลโลย้อนขึ้นกลับมาที่จิรายุ จิรายุเปิดโค้งเข้ามาในกรอบตรงนี้มีโอกาสได้หม่งตั้งครับแล้วชุลมุนอยู่หน้าประตูแล้วยิงลูกนี้ข้ามคานออกไปโอ้โหได้ลุ้นเลยครับ อยุธยาปีนี้ก็ต้องบอกว่าพวกเขา ทำผลงานได้ดีเหมือนกันนะครับบอยาวของนพคุณขัดตุนครับตกพื้นมาอีกแล้วครับเจษฎาบาชาลีลูกนี้โอ้โหข้ามคานออกไปโอ
โอ้ฮะ
้ เปิดมาตรงนี้ไปตรงตัว นพคุณขัดตุนนะครับ แล้วผู้สื่อกระเป๋าจบเกมเลยครับระยอง เอฟ ซี เปิดบ้านเอาชนะอยุธยายูไนเต็ดไปถึงสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ